ทำไมถึงใช้ FlowAccount ครับ เพราะว่าอันแรกคือสะดวกครับหนึ่งคือใบเสนอราคาสองคือใบแจ้งหนี้สามคือใบกำกับสี่คือใบเสร็จแค่สี่ใบจบ สมัยนี้ทุกอย่างมันต้องไวใช่ไหมครับ ลูกค้าแบบสั่งงานปุ๊บเราเราสนองนี้เขากลับอ่ะเราเปิดใบเสนอราคาได้ได้เร็วขึ้น ลูกค้าเขาก็เซ็นแอปพูฟให้เราได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ข้อดีจริงๆครับ สวัสดีครับ ชื่อชนันวัฒน์เนติพัชระวัฒน์ครับผม ปีนี้ทำเสื้อผ้ามาปีที่ ยี่สิบสอง แล้วครับทำเกี่ยวกับผ้ามาก่อนตลอดเลย ไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลยครับ ร้านผมในในเครือผมครับ มีอยู่ สาม อย่างคือมี L G B ไนน์ ครับ L G B ไนน์ ก็คือเป็นผ้าที่ Cotton ยู เอส เอ นุ่มสบายอยู่ได้ถึง สี่ ปีครับ ก็ยังนุ่มอยู่ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็น local brand ขายในห้างอย่างเดียวครับ โรงเรียนสอนตัดเย็บพวกนี้เขาก็จะมาซื้อที่นี่กัน เพราะว่าเออมันนุ่มจริงๆ แล้วก็ใส่สบายครับ แล้วก็มีอีกอันหนึงก็เป็นพวกเจอร์ซี่ก็มีพวกผ้ากีฬาผ้าชุดว่ายน้ำครับ แต่หลักๆผมทำชื่อบริษัทมีเธอจำกัดครับ บริษัทมีเธอจำกัดก็จำหน่ายผ้า Cotton ยู เอส เอ ครับ แล้วก็รับผลิตพวกเสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้อวิ่งแจ็คเก็ตครับ จุดแข็งของเราคือความเร่งด่วนครับ เราเคยทำงานได้เร็วที่สุดสกรีนห้าสี เจ็ดร้อย ตัวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ งานด่วนงานไวงานเร่งคืองานถนัดครับ คือผมอะวิ่งเล่นโตมาอยู่แถวนี้ตลอดเลยครับ ตั้งแต่เด็กจนโตอะอยากเป็นนักธุรกิจ เราอยากหาอะไรมาขายไปเรื่อยอะทำงานตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ก็อยากมีร้านเสื้อผ้าของตัวเองครับ เมื่อก่อนก็เปิดเปิดอยู่จตุจักรอะไรพวกนี้ครับ สุดท้ายธุรกิจมันก็ค่อยซบเซาลงเลยครับ ถ้าเกิดได้ไปเดินจตุจักรก็เดี๋ยวนี้มันก็เงียบลงเนอะ คือเมื่อก่อนอ่ะคนเราใส่เสื้อสูทเยอะมากนะครับ แต่ผ้ายืดมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสนใจนะ อยู่ดีก็ธุรกิจมันก็พลิกใช่ไหมครับ ผ้ายืดกลายเป็นแบบว่าทุกคนก็แบบอยากใส่สบายขึ้นอะไรเงี้ย ทุกคนมีกันติดบ้านอะไรเงี้ย เราก็เออเราก็ยังไปได้เรื่อยๆแหละครับ ผมไม่รู้เรื่องว่าเฮ้ยต้องยื่นภาษียังไงต้องยื่นต้องไอ้ต้องยื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีแวตไม่มีทำไงอีกอะเพราะว่าต้องเท้าความก่อนคือผมอะเป็นเด็กนิเทศมาก่อนเลยอะไอ้พวก Excel อะไรพวกเนี้ยคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลยอะใช้สมุดจดโน้ตว่าได้กำไรกี่บาทอะไรเงี้ยเหมือนพวกอาเฮียอาแปะสมัยก่อนอะฉันเออฉันขายได้เท่านี้นะอ๋อได้เท่านี้หักลบอะไรเงี้ยแล้วก็มาลงกรอกในระบบเข้า Excel แล้วก็นั่งดูส่งกันอะไรเงี้ยครับซึ่งมันไม่มันไม่ค่อยโอเคเลยเนาะมันแบบมันบ้านมากเลยอะตอนที่ทำ Excel อะครับแต่ Excel ไม่สามารถระบุสต็อกได้ครับแล้วเรามีสินค้าค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมครับมันก็ทำให้เราไม่สามารถจดสต็อกได้แน่นอนครับก็เลยต้องหาโปรแกรมอื่นมาช่วยครับ แล้วก็ค่อยๆ search หาดูว่ามีอะไรที่มันจะเหมาะกับกับเราบ้างอะไรเงี้ยครับจนมาเจอโปรแกรม FlowAccount นี่แหละครับเราต้องเดินทางบ่อยเมื่อก่อนต้องแบกคอมไปทุกที่อ่ะมันไม่สะดวกเลยเนาะผมก็อยากได้อะไรที่มันใช้งานง่ายไปกับเราได้ทุกที่อะไรเงี้ยครับสมมติว่าเราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยต้องมาวิ่งมามาออฟฟิศก่อนมาทำ Excel อ่ะมันก็ไม่ได้ไงครับทำไมถึงใช้ FlowAccount ครับเพราะว่าอันแรกคือสะดวกครับ FlowAccount มีในมือถือด้วยปริ้นก็แค่กดแค่ใช้กดปริ้นมันก็ sync กับปรินเตอร์ละ หลักๆอะครับก็เปิดใบเสนอราคาให้ลูกค้าครับแล้วก็ทำใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีแล้วก็มาดูพวกแบบบางทีมาส่งบิลมัดจำครับมันสามารถเลือกได้หลาย account ด้วยเรารู้ว่าใครแบบเป็นฝ่ายบัญชีให้เราเราสามารถให้เขาดูได้ใช่ไหมครับว่าอันนี้ส่งต่องานได้ง่ายเกิดมีปัญหาเกิดวันหนึ่งที่แบบผมไม่อยู่หรือผมไปข้างนอกไปต่างประเทศอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยให้พนักงานบัญชีดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็ปริ้นส่งให้เขาก็ได้อะไรเงี้ยครับที่สำคัญนะคือเราไปไหนกับมันได้ตลอดเวลาครับอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมชอบมากเลยคือ run run เรื่องระบบครับหนึ่งคือใบเสนอราคาสองคือใบแจ้งหนี้สามคือใบกำกับสี่คือใบเสร็จแค่สี่ใบจบมันง่ายสำหรับเราครับจุดเด่นของผมคืองานด่วนงานไวที่ผมบอกครับเราเปิดใบเสนอราคาได้ได้เร็วขึ้นลูกค้าเขาก็เซ็นแอปพูฟให้เราได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ข้อดีจริงๆครับสมัยนี้ทุกอย่างมันต้องไวใช่ไหมครับคือถ้าเราเปิดได้เร็วขึ้นปุ๊บลูกค้า happy ลูกค้าแบบสั่งงานปุ๊บเราเราสนองนี้เขากลับอ่ะถ้าเราทำใบเสนอราคาให้เขาเซ็นไวอ่ะเราก็ยิ่งอุ่นใจครับ